เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่ง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพา จัดงานรดน้ำขอพรวันสงกรานต์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานในสำนักงานอธิการบดี ได้ร่วมรดน้ำขอพรจากผู้บริหาร เพื่อให้เกิดความรัก ความอบอุ่น ความสามัคคี และเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้อาวุโส ผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานสำนักงานอธิการบดี อีกทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ร่วมด้วย ในการนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรินทร์กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นประธานกล่าวอวยพรให้แก่ผู้ปฏิบัติงานที่มาร่วมรดน้ำขอพร พร้อมทั้งสรงน้ำพระพุทธรูป จากนั้น ดอกเตอร์พิมลพันธ์เลิศล้ำ ผู้รักษาการแทนหัวหน้าสำนักงานอธิการบดี นำคณะผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน สรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรอธิการบดี ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่น ผู้ร่วมงานแต่งกายด้วยชุดลายดอกและผ้าไทย ทั้งนี้เนื่องจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานอธิการบดีจึงจัดงานแบบเรียบง่าย โดยจำกัดผู้เข้าร่วมงานหน่วยงานละ ห้า คน และมีการเข้าร่วมในรูปแบบออนไลน์อีกด้วย